อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไม
นางผู้หญิงแพทยา ทอดไกด์ผู้ชายไม่เลือกที่เลยนะ
ลูกชายคุณต่างหากล่ะคะที่ฉุดดิฉันมา
แม่ครับแม่ครับ ฟังผมอธิบายก่อนครับแม่
นี่ ชินภัทรไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นนะอยู่เฉยๆไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น
แม่
ลูกไม่ทันมารยายนางนี่หรอก แม่จัดการเอง แม่ลิตา ตอนที่หล่อนมาอยู่ตราดใหม่ๆนะ ฉันก็คิดว่าหล่อนเนี่ยอดอยากมีเงินไม่พอยาไส้ที่ได้ทำทุกอย่างเพื่อเงิน แต่ตอนนี้ฉันเห็นชัดแล้วว่าหล่อนนี่ไม่ได้อดอยากเงินอย่างเดียวหรอก
คุณนำพาคะ กรุณาให้เกียรติดิฉันบ้างสิคะ
โอ้ย ผู้หญิงที่เล่จับผู้ชายเนี่ยเหรอทำไมฉันต้องให้เกียรติด้วยอ่ะ นี่ ไม่ต้องอายหรอกนะมันเป็นเรื่องธรรมชาติ คนน่ะมันเคยเคยอดอยากนานไม่ได้หรอกแล้วผู้หญิงไฟไฟอย่างหล่อนเนี่ยเหรอแย่งของเขากินก็เอา
แม่ครับ
ไม่ต้องพูดอะไรนั่น มีหน้าด้าน มันไฟนะ
อริตา อริตา
พี่ชินภัทร
ปล่อยสิอริตา
ชินภัทรไม่ต้องไปอะไร ชินภัทร ชินภัทร
อริตา อริตา
ปล่อยนะอย่ามายุ่งกับฉัน
อริตา อริตา อริตา
บอกให้ปล่อยไงอย่ามายุ่งกับฉันไม่ไม่ไป
มาทำอะไรที่นี่ฮะ
ออกมาแอบดูครับเฮ้ยคือผมเออเอาละซวยละกูคือมาตามหาคุณชินภัทรนะครับเห็นคุณชินภัทรหายไปอ่ะผมก็เป็นห่วง โธ่
นี่พวกแกมาก็ดีแล้ว ฟังให้ชัดนะแล้วไปบอกต่อด้วย แม่ลิตาเนี่ยได้เสียกับลูกชายฉันแต่ฉันไม่รับเป็นลูกสะใภ้หรอก
แม่ครับ ผมกับอริตาไม่ได้มีอะไรกันนะครับแม่
ก็มันใส่เสื้อผ้ารวมกอดกันกลมบนเตียงกับลูกอย่างเงี้ยอมพระทั้งบอดมาพวกก็ไม่มีใครเขาเชื่อ
ชุดอริตาขาดผมก็เลยใส่เสื้อผ้าผม
อ๋อก็ปั้มกันซะจนขาดเนี่ยมีอายฟ้าอายดินบ้างหรือไง ทุกคนแกฟังฉันนะ แม่ลิตาเนี่ยนะเป็นเมียลูกชายฉันแค่คืนเดียว ไม่มีวันได้แต่งหรอก ทุกคนได้ยินแล้วใช่ไหม
ครับ
เป็นเมียแค่คืนเดียวจำเอาไว้ด้วยแค่คืนเดียว
ฉันอยากไปจากที่นี่
ไม่ต้องร้องลูกมุจลี นุช ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องนะลูกนะ
อาริตา กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เดี๋ยวฉันจะไปส่งเธอที่กรุงเทพ
ไปนอนด้วยกันมา ปั้มกันจนเสื้อแสงขาด แล้วก็ยังมีหน้าเนาะให้เราหาเสื้อผ้าเปลี่ยนให้กับกรุงเทพ ใจคอมันทำด้วยอะไรกันนะ
คุณนุชคะคุณนุช คุณนุชคะคุณนุช คุณนุชเปิดประตูให้ป้าหน่อยค่ะ โอ้ นั่งนี่ค่ะนั่งนี่ค่ะนั่ง คุณนุชขา ทำใจซะนะคะ คิดซะว่าคุณชินภัทรกับคุณอาริตาน่ะเขาทำบุญร่วมกันมานะคะ เขาเขาเป็นเนื้อคู่กันค่ะ
อะไรนะคะ พี่นุชขอโทษค่ะ นุชนุชตกใจไม่หายนะคะ คือ ยังทำใจไม่ได้ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ แต่คุณนุชต้องเข้มแข็งนะคะเข้มแข็งเอาไว้นะนะ เออ คืองี้ค่ะ คุณชินภัทรเห็นว่าคุณนุชหายขึ้นมาข้างบนนานแล้วก็เลยให้ป้าขึ้นมาเอาเสื้อผ้าค่ะ
ค่ะ คือนุชนะคะกำลังหาเสื้อผ้าสวยๆให้พี่ริตาอยู่นะคะ รอแป๊บนึงนะคะ
ค่ะค่ะ โถแม่คุณ น้ำใจช่างประเสริฐแท้เชียว คุณลิตาขา คุณลิตา คุณอาริตาขา คุณลิตา ข้างบนก็ร้องไห้ ข้างล่างก็ร้องไห้ เสื้อผ้าคุณนุชค่ะคุณลิตา
น้องนุชคงเสียใจนะคะ ลิตาอยากจะขึ้นไปขอโทษน้อง แต่ลิตาไม่กล้าสู้หน้าแล้วค่ะประวาด ลิตาจะถ่ายด้วยด้วยการไปจากที่นี่ แล้วลิตาจะไม่กลับมาอีก
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะคุณจะทิ้งคุณชินภัทรไปไม่ได้นะคะคุณชินภัทรรักคุณนะคะ
เขาเกลียดลิตา ลิตาก็เกลียดเขาค่ะ
ไม่จริงค่ะคุณชินภัทร
แม่วาดเลิกแก้แทนคนที่เป็นเจ้านายของแม่วาดได้ไหมคะ คนเกลียดกัน ต่อที่เสแสร้งทำเป็นว่ารักกัน ก็ดูออกว่าเกลียดกันอยู่ดี แม่วาดออกไปรอลิตาข้างนอกก่อนนะคะ ลิตาจะเปลี่ยนเสื้อผ้า
พี่ขอโทษด้วยนะที่ทำให้นุชเสียใจ แต่ถึงอลิตาจะไม่อยู่ พี่ก็แต่งงานกับนุชไม่ได้
ทำไมอะคะ ทำไมอะทำไมอะทำไมถึงแต่งกับนุชไม่ได้ทำไมอะ
เพราะพี่ไม่ได้รักนุช
เป็นอะไรนางหวี
หมีสงสารคุณนุชลีนะคะ
ร้องไห้ยังมีใครตายงั้นน่ะไปเลยไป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 หลังบ้าน ได้ไม่นั่นละทิ้งมันไปเลย
ผมกับอลิตาไม่ได้มีอะไรกันเลยครับทุกคนคิดไปเองอะ
เอ๊ะ จับได้ขนาดขาวอย่างเงี้ย ยังปากแข็งอยู่เหรอฮะ
แม่ครับ
คุณชินภัทรค่ะ คุณอาริตาหายไปแล้วค่ะบอกว่าจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บเดียวหายไปเลยค่ะ
อลิตา
ชินภัทรไม่ไปนะลูก
ไอ้ตา
จอดด้วยค่ะ
ไอ้ตา
เป็นคนอารมณ์อ่อนไหว
ไอ้ตา ฉันบอกเธอแล้วจะส่งเธอที่กรุงเทพเองไอ้ตา
ที่ไปรักใครง่ายได้เหลือเกิน
ไอ้ตากลับมาก่อนไอ้ตา
ที่ไปรักเธอไม่ทันจะรู้ตัวส่วนหนึ่งในใจของฉันก็กลัว บอกกับหัวใจตัวเองทุกที บอกมันทุกวันให้มันหยุดรักเธอ รักแล้วก็ช้ำเปล่าๆฉันรู้และพอเข้าใจ
เนี่ยผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าที่เขาว่ามีข่าวกับคุณชินภัทรน่ะใช่ใช่แล้วคุณชินภัทรวิ่งตามออกมา
เตือนตัวเองเอาไว้ ห้ามตัวเองเอาไว้ไม่ให้แสดงออกมา
เนี่ยใช่แน่ๆเลย สวยก็สวยเนาะสวยเนาะทำไม
อยู่ใกล้กัน ยิ่งหวัง
เนี่ยวิ่งร้องไห้ออกมาด้วย
ห้ามใจตัวเองไม่ได้เลย
เออ ตามเข้ามาถึงนี่เลยอ่ะ
สั่งหัวใจ
ทำไมอย่างนั้นอ่ะ เออ
ให้มันเฉยไม่รู้ต้องทำยังไง
หน้าตาก็ดีดีเนาะ หน้าตาสวยสวยนะเนี่ย
ใกล้เธอทำไมทุกครั้งใจมันสั่นๆจิตใจของฉันนั้นวุ่น